สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้ผมจะมา
วัน
กินแซลมอนซาซิมิหรือว่าปลาดิบแซลมอนนั่นเอง
โหน้องไบร์ทพี่เบสจะกินปลาดิบให้เราดูอ่ะปลาดิบกินได้หรือเปล่า
เดี๋ยว
ปลาดิบจะเป็นยังไง
คลิปนี้นะครับมีเรท7+ครับ
โหงั้นเราไปซื้อกันเลยดีกว่าป่ะพี่เบส ไปซื้อปลาดิบกัน ไปทางนี้ครับไปทางนี้ พี่เบสนำไปเลยเราจะไปตามหาซื้อปลาดิบกัน ไปดูซิปลาดิบอยู่ไหนนี่พี่เบสเจอแล้วปลาดิบ
ไม่ใช่นะมันโดนัท
ใช่เปล่า
ไม่ใช่นะมันโดนัท
อ้าวไม่ใช่ พี่เบสอันนี้หรือเปล่า นี่ปลาดิบ
ไม่ใช่นะมันชู
นี่ไง อันนี้ปลายังเป็นๆอยู่เลยใช่ไหม
ก้า ชูก้า
ไม่ใช่เหรอ ไหนน้องไบร์ทเจออะไร โอ้น้องไบร์ทเจอปลาดิบอีกแล้ว ใช่อันนี้ใช่ปลาดิบหรือเปล่า
เอาวันนี้
โอ้น้องไบร์ทอยาก
ตื่นเต้นอะไรกันขนาดนั้นมันไม่ใช่
มันไม่ใช่ปลาดิบเหรอหรือว่าแบบนี้แหละปลาดิบเสียบไม้
ไม่ใช่
น้องไบร์ทอยากกินพอดีเลยเหรอ ได้ เดี๋ยวเราซื้อกันเดี๋ยวรอก่อนเราไปซื้อปลาดิบกันก่อน พี่เบสครับเจอแล้วปลาดิบอยู่ตรงนู้นเร็ว
ไหน
นี่ไง นี่ไงใช่เปล่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่ผมเจอแล้ว
นี่ไงอันนี้หรือเปล่าพี่เบส
ไม่ใช่มันอยู่ตรงนู้น
ไหนปลาดิบอยู่ไหนไปดูซิไปดูซิ นี่ไงเจอแล้ว ร้านปลาดิบ นี่ไงพี่เบสใช่เปล่า ใช่ เอาแซลมอนซาซิมิ เอา10 ชิ้นครับ
Okay.
โอเคได้แล้วแซลมอนซาซิมิเราไปแกะกันเลยไหมไปเราไปนั่งโต๊ะกัน มาทางนี้เลยครับ โหพี่เบส ที่ร้านเนี้ยมีซูชิขายด้วยนะนี่เห็นไหม ซูชิขายเยอะเลย น้องบิงไบค์ชอบไหมลูก
แล้ววาซาบิมันก็ไม่เผ็ดด้วยนะ
ใช่
มันคือละหมด
มีซูชิเยอะเลยเอาอันไหน ไบค์ชอบแบบไหน ขนมปังราดครีมช็อกโกแลตและครีมวานิลา อร่อยไหมครับ อร่อย น้องไบร์ทบ้างไปดูน้องไบร์ทสิ ไบร์ทอร่อยไหมครับ โอ้น่ากินน่ะ เอ๊ะ
อร่อย
แล้วของพี่เบสมีไหมครับ
อร่อย
ไหนเปิดซิของพี่เบสเป็นยังไงปลาดิบเนี่ยมันเป็นยังไงนะ
อันนี้กิมจิ
มันจะกินได้หรือเปล่าต้องเอาไปย่างก่อนปะครับปลาดิบอ่ะ
นี่กิมจิ ไม่ใช่ครับ
กินได้เลยเหรอ
ไปกินได้เลย
สดๆเลยเหรอ
ผมชอบกินมากเลยเพราะว่าน้าชอบซื้อมาให้
อ๋อเหรอ หุยหุยเปิดแล้วโอ้
ผมชอบ
สีสันสวยงามมากเลยอ่ะดูลายสิ โอ้
โอ้โหทนไม่ไหวเลยอะ
อดทนไม่ไหวเลยเหรอ แล้ววันนี้เราต้องกินเปล่าๆหรือว่าจิ้มซอสอ่ะ
วาซาบิ จิ้มซอส
อ๋อนี่ไงนี่ไงเรามีซอสด้วย
แล้วก็วาซาบิ
ฮะ มีวาซาบิที่ว่าเผ็ดๆเหรอ
ใช่แต่อันนี้มันจะแบบไม่เผ็ดแล้วก็ไม่ขึ้นสมอง
ไม่เผ็ดมากเด็กสามารถกินได้เหรอ
ใช่
เด็กรุ่นพี่เบสสามารถกินได้ใช่ไหม
ใช่
โอเค นี่พ่อแบงค์ใส่แล้วซอส
สีมันไม่วางคิดถึงเหรอ
แบบเขียวแบบ
อันนี้พี่จะวาง
ไม่น่ากลัว
วาซาบิ
แซลมอนซาซิมิปลาดิบนี่เอง โอ้
โอ้เป็นไง
วาซาบิ
โห วาซาบิ
วาซาบิเน้นๆ
โอ้ปลาดิบนะครับเนี่ย
เป่าทำไม
ไม่ต้องเป่าครับไม่ต้องเป่า โอ้เป็นไงบ้างครับ ตามด้วยหัวไชโป๊หน่อย
หัวไชเท้า
หัวไชเท้า
วาซาบิไม่คือสมองครับ
โอ้วาซาบิกำลังดีใช่ไหม
มันก็คือวาซาบิของแท้
ใช่ พอดีคำนะครับพอดีคำ ใช้ได้ไหม
ถ้าถามว่าวาซาบิอยู่ที่ไหนก็ต้องตอบว่าอยู่ในนี้
อ๋อ นี่เรามาดูกิมจิกัน อร่อยไหมกิมจิ
ดอง
อ่ะเบสลองสิ
เบสลองก่อนเลยครับ
มันเป็นผักดองครับ
ใช่ผักดองของประเทศเกาหลี
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นก็ได้ แก้เลี่ยนเลยใช่ไหมเวลาเรากินปลาแซลมอนเยอะๆแล้วอาจจะมีความเลี่ยนเราก็เลยกินผักดองตาม ว่าไงครับน้องไบร์ท
เดี๋ยวไปกินให้ดู
โอ้ไบร์ทจะกินให้ดู โอ้ที่ไบร์ทซื้อมาเมื่อกี้ไบร์ทเห็นแล้วไบร์ทอยากกินเลยใช่ไหมตอนเดินผ่านนะไบร์ทอยากกินเลย ว่าไงครับน้องบิง เฮ้ยน้องบิงทำอะไรอ่ะ บิงกินน้ำเหรอลูกฮะบิง
วาซาบิอันนี้ไม่เผ็ดเลยเอาแบงค์ใส่ไปสองซองถ้าสองซองซองแบบของปลอมแล้วบอกเลยที่ถ้ามันเป็นแบบที่ตลาดนะบานเนี้ยเผ็ดไปแล้วแบบขึ้นสมองแบบ
เหรอ อันนี้ของแท้เลยใช่ไหมครับโอเค นี่พี่เบสเดี๋ยวพ่อแบงค์ขอชิมหน่อยนะ นี่ชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับนี่
ตอนเด็กๆผมเคยชอบกินมากเลยเพราะว่าน้าเอามาแบบทอดไข่เจียวบ้างทอดแบบเปล่าๆบ้าง
ไบร์ทลองชิม <laughs> อันนี้คือปลาดิบๆที่มาจากทะเลเลยนะ
แต่ร้านเขาทำสะอาดนะไม่กลัวพยาธิ
แต่ว่ามันเป็นปลาทะเลไงเมื่อกี้เขาเลยกินดิบได้ที่ประเทศญี่ปุ่น
ที่ประเทศ
<laughs> ที่ประเทศญี่ปุ่นเขากินกันแบบนี้น่ะนี่จุ่มลงไปในซอส
บี
บิงจะแปลกหน้าพ่อทำไม
อยากแกล้ง
นี่
ขึ้นสมองขึ้นสมองขึ้นสมอง
กลิ่นดีมาก สดสดเลยไหมกิ๊บ
กิมจิตาม
แม่จะบอกอะไรให้
ไม่ใช่ตาม
ตอนหนูกินอ่ะอันเนี้ยมันโดนจมูกหนูเนี่ย นี่ปลาดิบเน้น
อันนี้มันกิมจิ
ๆบีม
ใช้ได้อยู่ไหมกิ๊บสดใหม่
พอดีคำ
เวอร์วังอลังการ
มาฮีโร่
ไม่กิ๊บเวลากินก็ต้องทำเสียงแบบ
มันแบบว่า ละมุนตุนมากเลยอะ
ละมุนตุนแล้วแบบลายสวยมากเลยอ่ะ
แบบ มันต้องอมไว้พ่อ
ให้มันละลายไปเลยใช่ไหม
แล้วก็ เคี้ยวให้มันซึมเข้าไปในรากฟันอะ
ให้เนื้อปลาแซลมอนก็ค่อยละลายไปในลิ้นเลยใช่ไหม <laughs> อันนี้หน่อยตามด้วยนี้ไม่กิ๊บ
สดเลย
ซดเลย
ซอสพริก
นี่ตามด้วยกิมจิ
ผมเป็นคนที่ชอบปลาดิบมาก
นี่ กิมจิ
ผักดอง
โอเคไหมครับใช้ได้ไหม กินแล้วมันฟินไหม มันละลายนุ่มในปากเลยป่ะ หน้ามันแบบมีความสุขมากๆเกิดมาเคยกินอะไรอร่อยขนาดนี้ไหม อันนี้ให้กี่คะแนนครับเมนูนี้ถ้าเทียบกับปลากระพง ทอดน้ำปลา เสมอกันไหมหรือว่าปลากระพงดีกว่า
สูสี
สูสีเลยเหรอโอ้ถือว่าเป็นเมนูโปรดของพี่เบสเลยใช่ไหมครับ เป็นไงแล้วมีแต่คนบอกว่าอยากให้พี่เบสเนี่ยผอม ก็มีแต่คนน่ะให้พี่เบสกินอยู่นั่นแหละ
แล้วเป็นไง มันจะผอมไหมล่ะ
ทั้งปู่ทั้งย่าทั้งอาทั้งใครก็ให้เบสกินใช่ไหม แล้วก็มาว่า
เบสก็เป็นคนไม่อยากจะขัดคนอื่นไงผู้ใหญ่ให้กินก็ต้องกินเป็นมารยาท
ใช่ จริงๆอ่ะ จริงๆแล้วเบสไม่อยากกินหรอกกิฟ
ใช่
แต่ว่า เขาขอให้กินไง
ใช่
ก็กินซะหน่อย
กลัวจะเสียน้ำใจ
ใช่จริงๆไม่ได้อยากกินหรอก
ไม่อยากกินเลยนะไม่อยากหยิบอะไรกินเลยเกรงใจไปหมด
<laughs>
ทำอะไรอ่ะ
โอ้คำใหญ่เลยเหรอแม่กิฟ
กำลังร้องไห้เกจีคนเดียว
พอดีคำ ลุย เป็นไงเป็นไง ห้ามพูดห้ามพูดมันกำลังแบบละมุนอยู่ในปากโห เนื้อของปลาแซลมอนกำลังแตกกระจายเป็นอนูเล็กๆอยู่ในปาก ยังไงครับ
ดี
ดี ตามด้วยซูชิเอ้ย
เฮ้ย
ตามด้วยแซลมอนเอ้ยตามด้วยกิมจิ
เฮ้ยถูกแล้ว
ถูกแล้ว